มาเจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ <laughs> โอ้ย ลูกชิ้นอลังการมาก มีพริกจีด้วยนะเจ้า พริกจีกับกะปิ ถั่วงอกนิดหน่อย กินก่อนเจ้าหิวข้าว มาจากศรีราชากำลังได้กิน อันนี้อาหารมื้อแรกนะเจ้า เส้นเล็กเนื้อรวม คนก่อน โอ้ย ฝนก็ตกเจ้าวิ่งขึ้นคอนโด ตอนแรกจะไปกินตีร้านเจ้า ร้านอยู่เอกมัย ก๋วยเตี๋ยววัฒนาพาณิชย์อีนี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานอีเนาะ <laughs> ฝนตก ก็เลยสั่ง เดลิเวอรี่ มาเจ้า ด้วยความที่หิวข้าว พิเศษทุกอย่างเจ้า <laughs> อ้อ มีเครื่องนงเครื่องใน ตุ๋น นะเจ้า ครบเครื่องเจ้าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ลำ แต่บ่ค่อยได้ไปเจ้า มันไกลจาก บี ที เอส เนาะ มันต้องนั่ง มันต้องแว่นมอเตอร์ไซค์ไป อืม โอเคแล้วเจ้า หิว กำแรกแหกมัน อืม มาเจ้า ฟ้าร้อง กำลังเริ่มตกเจ้า แต่แถวบางปะกงนี่ตกแล้วตกหนักเลย อืม พริกจีเจ้าพริกจี อืม อืม จริง อันนี้เส้นเอามาลวกเองนะเจ้า บ่ได้ให้เปิ้นลวกให้ เดี๋ยวมันจะไม่ได้สูตรเนาะ อืม น้ำ น้ำซุปนี่หอมเข้มข้น อืม อืม บะหมี่โหระพาจะไม่ได้ไปซื้อกำลังมาถึง <laughs> เสียงอ่อยๆหิวข้าว อืม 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 ลูกจิ้นกันใหญ่เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ อืม เส้นมีน้อยเดียวอาเจ้า เขาเน้นลูกจิ้น อืม อืม เนี่ยเจ้าเอ็นตุ๋น เอ็นตุ๋นหนึบๆละลายในปากโอ้ย อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้เปิ้นบ่เน้นเส้นนะเจ้า เปิ้นเน้นเนื้อ เส้นมาได้มานิดนึง ถ้าไปกินในร้านนี่ ถ้าข่อยบ่กินเส้นเยอะๆนี่ บ่ต้องบอกว่าบ่เอาเส้นเยอะนะเจ้า เพราะเปิ้นหื้อน้อยอยู่แล้ว <laughs> แต่สำหรับเรานี่พอดีเจ้า อืม อืม อันนี้ก็ตับนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยเครื่องครบ เนี่ย เนื้อตุ๋น กินบ่หมดหรอกเจ้า แต่จะกินลูกชิ้นเล่น <laughs> มัก ลูกชิ้นน่ะลำๆลูกใหญ่นะเจ้า เต็มปากเต็มคำเนี่ย ลูกชิ้นเนื้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า